สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์กันนะคะ เป็นสไลม์สูตรมุกนะคะ ก็ไปดู กันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะก็ต้อง เตรียม นี้นะคะ เตรียมถ้วยนะคะกับไม้พาย นะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ต้องใส่กาวใสนะคะ ก็ใส่ตามปริมาณที่ต้องการเลยนะคะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ ก็อย่างต่อไปก็ต้องใส่ สบู่ลักนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ ก็ใส่ไปแล้วนะคะ นี่เป็นสบู่ลัก ก็อย่างต่อไป ครีมอาบน้ำนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ เราใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ก็ใส่ เท่ากับ สบู่ลักเมื่อกี้เลยนะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะก็ต้องใช้สบู่ลักกับครีมอาบน้ำเป็นสีมุกอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มุกนะคะ ก็คนกันเลยค่ะ ใส่สีหรือไม่ใส่สีก็ได้นะคะ แต่เราไม่ใส่สีนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็กลิ่นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นหอมอยู่แล้วนะคะ ก็คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นสีแบบว่า สีขุ่นนะคะ แล้วก็พอคนเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ โลชั่นนะคะ โลชั่นยี่ห้ออะไรก็ได้ ก็ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่นุ่มนะคะ ถ้าใส่มันก็จะนุ่มนะคะ หลังจากนั้นใส่กลีเซอรีนโบแรกซ์หรือน้ำยาอะไรที่ทำแล้วเป็นก้อนนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ ก็ใส่ประมาณ 1-2 หยดก็พอนะคะ เพราะว่ามันจะจับตัวกันเป็นก้อนได้เร็วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ก็จับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ มาจิ้มกันเลยค่ะ ฟินมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องๆ ไม่ใช่ หรือเพื่อนๆจะ ไว้สไลม์นี้นะคะ เป็น เวลา 2-3 วันนะคะ ก็เก็บไว้ให้มันเป็นสีมุกเลยนะคะ มันจะสวยมาก แต่ตอนนี้มันเป็นสีขุ่นมุกนะคะ ก็ต้องรอให้มันเป็นใสมุกนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆนะ